สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Weather Melon ดินฟ้าอากาศ ช่องที่จะมาเตือนภัยเกี่ยวกับภัยพิบัติต่างๆ ที่เกิดขึ้นทั่วโลก และส่งผลกระทบต่อประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นพายุ ฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ลูกเห็บตก ฟ้าร้อง ฟ้าผ่า น้ำท่วม น้ำแล้ง แผ่นดินไหว และคลื่นสึนามิ
ครับสำหรับการพยากรณ์อากาศระหว่างวันที่ 5 ถึง 7 พฤษภาคม พศ 2566 นี้นะครับ ประเทศไทยนะครับยังมีหย่อมความกดอากาศต่ำเนื่องจากความร้อนนะครับปกคลุมประเทศไทยตอนบน จึงทำให้ประเทศไทยมีอากาศร้อนและอากาศร้อนจัดหลายพื้นที่นะครับกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน ในขณะที่ลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมบริเวณดังกล่าว แต่ก็ยังมีกำลังค่อนข้างอ่อนนะครับ จึงทำให้มีฝนน้อย แต่ก็ยังมีฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรงเกิดขึ้นได้บางพื้นที่นะครับ เป็นบริเวณแคบๆเท่านั้นนะครับ จึงขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนบริเวณประเทศไทยตอนบนนะครับ ระวังอันตรายจากฝนฟ้าคะนอง ลมกระโชกแรง ที่อาจจะเกิดขึ้นได้ในช่วงนี้นะครับ สำหรับภาคใต้นะครับ มีลมตะวันตกและลมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมทะเลอันดามันภาคใต้และอ่าวไทย ทำให้ภาคใต้มีฝนฟ้าคะนองบางแห่ง ส่วนทะเลอันดามันคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนฟ้าคะนองคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร จึงขอให้ชาวเรือนะครับเดินเรือด้วยความระมัดระวัง และหลีกเลี่ยงบริเวณที่เกิดฝนฟ้าคะนองครับ ครับ ต่อไปเราก็จะมาสแกนนะครับว่าพื้นที่ไหนนะครับ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงปัจจุบันนะครับ ยังมีปริมาณน้ำฝนที่น้อยอยู่ หรือว่ายังแห้งแล้งอยู่นะครับ จากการสังเกตจากแผนที่นะครับ ปริมาณน้ำฝนนะครับ สะสมตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมจนถึงวันที่ 30 เมษายนนะครับ จะสังเกตว่าบริเวณที่มีฝนน้อยอยู่ก็คือบริเวณด้านตอนบนของจังหวัดตากนะครับ ซึ่งเป็นบริเวณที่อับฝนนะครับ บริเวณจังหวัดสุโขทัย ลำปาง แพร่ อุตรดิตถ์นะครับ กำแพงเพชร พิจิตร นครสวรรค์นะครับ โดยเฉพาะบริเวณภาคกลางตอนล่างนะครับ ลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยานะครับ จังหวัดอุทัยธานี ชัยนาท สุพรรณบุรี อ่างทอง สิงห์บุรี นครปฐมนะครับ บริเวณดังกล่าวนี้ยังมีฝนน้อย และก็น้อยมากเลยนะครับ โดยเฉพาะบริเวณจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับ ดูจากแผนที่แล้ว ยังเหมือนยังจะไม่มีฝนตกในบางพื้นที่เลยนะครับ ส่วนมาดูบริเวณภาคอีสานนะครับ บริเวณที่มีฝนน้อยอยู่นะครับ ก็คือบริเวณจังหวัด อุดรนะครับ ด้านที่ติดกับ จังหวัดหนองคายนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ ก็ยังมีฝนน้อยอยู่ แล้วก็ภาพโดยรวมนะครับ ภาคเหนือ ภาคกลาง แล้วก็ภาคอีสานนะครับ โดยรวมก็ยังมีฝนน้อยอยู่นะครับ ปริมาณน้ำฝนยังต่ำสะสมนะครับ ยังต่ำกว่า 100 มิลลิเมตรอยู่นะครับ ส่วนภาคตะวันออกนะครับ ก็ มีความชุ่มฉ่ำมาบ้าง แต่ก็ยังไม่เยอะนะครับ ก็ยังมีฝนน้อยอยู่นะครับ บริเวณจังหวัดปราจีนบุรีรอยต่อปราจีนบุรีกับสระแก้วนะครับ ฝนที่ตกส่วนใหญ่ก็จะไปตกในเขตอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่นะครับ แล้วก็ส่วนด้านล่างก็จะเป็นระยองจันทบุรีและตราดก็จะมีฝน เยอะกว่าบริเวณอื่นในส่วนภาคตะวันออก ส่วนบริเวณที่มีฝนน้อยอีกที่หนึ่งก็คือจังหวัดชลบุรีครับ บริเวณชายฝั่งชลบุรีนะครับ พัทยาสัตหีบนะครับ มีฝนน้อยอยู่นะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ บริเวณที่มีฝนน้อยก็จะเป็นภาคใต้ฝั่งตะวันออกที่อยู่ด้านบนนะครับ บริเวณจังหวัด เพชรบุรีนะครับ ประจวบคีรีขันธ์แล้วก็ชุมพรนะครับ โดยเฉพาะ บริเวณจังหวัดเพชรบุรีนะครับ และประจวบคีรีขันธ์ตอนบนนะครับ บริเวณอำเภอชะอำหัวหินอำเภอเมืองเพชรบุรีนะครับ ยังมีฝนน้อยอยู่ แต่ต่างกันตรงที่จังหวัดเพชรบุรีในส่วนที่ติดกับชายแดน ไทยพม่ามีฝนค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ ในช่วงที่ผ่านมา ภาคใต้ฝั่งตะวันออกนะครับ ส่วนด้านล่างนะครับ ที่มีฝนก็ค่อนข้างเยอะนะครับ แต่เป็นฝนที่ตกในช่วงที่เป็นฤดูมรสุมตะวันออกเฉียงเหนือเดือน กุมภามกรากุมภานะครับ ก็เลยมีฝนค่อนข้างสะสมค่อนข้างเยอะอยู่นะครับ มาถึงปัจจุบันตั้งแต่นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา นราธิวาสนะครับ ส่วนภาคใต้ฝั่งตะวันตกนะครับ บริเวณที่มีฝนน้อยอยู่ก็จะเป็นบริเวณจังหวัดระนองนะครับ จังหวัดเดียวนะครับ ว่าบางส่วนของภูเก็ตแล้วก็กระบี่นิดหน่อยนะครับ แต่คาดว่านะครับทั่วทั้งภาคโดยเฉพาะ บริเวณจังหวัดระนองนะครับ จะเริ่มมีฝนตกหนักตั้งแต่วันที่ 8 พฤษภาคม 2566 เป็นต้นไปนะครับ อดทนรอกันนิดนึงนะครับ เดี๋ยวก็จะมีฝนตกชุกยาว ต่อเนื่องเกือบเดือนหนึ่งเลยนะครับ ท่านต้องเตรียมแหล่งกักเก็บน้ำเพื่อที่จะนำน้ำเหล่านั้นนะครับ มาลด พืชพันธุ์ทางการเกษตรของท่านในช่วงที่เกิดฝนทิ้งช่วงครับ สุดท้ายนี้นะครับ ผมก็อยากแนะนำเกษตรกรทุกท่านนะครับ ที่กำลังเตรียมการเพาะปลูกนะครับ โดยเฉพาะการเพาะปลูกข้าวนะครับ บริเวณพื้นที่ลุ่มนะครับ ควรหว่านข้าวได้แล้วนะครับ เพราะว่าฝนกำลังจะมาแล้วนะครับ ถ้าท่านข้าวของท่านถ้ามาหว่านตอนนี้อาจจะเกิดน้ำท่วมได้นะครับ ท่านต้องเตรียมแปลงที่ให้ดีนะครับ ขุดลอกคลองระบายน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมขังเมล็ดข้าวของท่านให้ดีนะครับ ส่วนบริเวณที่เป็นนาดอนครับ ก็สามารถหว่านได้แล้วครับ แต่ว่าต้องระวังในช่วงเดือนกลางเดือนมิถุนาถึงเดือนกรกฎาคมนะครับ เพราะช่วงนั้นนะครับ อาจจะมีฝนทิ้งช่วงเกิดขึ้นได้นะครับ สุดท้ายนี้ผมก็ขอฝากติดตามช่องน้องใหม่ Weather Melon ด้วยนะครับ โดยมีทั้ง2ช่องทางคือช่องทางทาง YouTube และช่องทางทาง Facebook ครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลมาให้ต่อไปในอนาคตครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ